แล้วก็คุณเชษฐ์บอกว่าตระกูลชินวัตรต้องเลิกเล่นการเมืองจริงๆแล้วนะครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับหลังจากที่มีโอกาสได้กลับมาประเทศไทยเนี่ยต้องวางมือจากการเมืองทุกสิ่งทุกอย่าง กลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน มันจึงจะถูกผมเคยพูดกับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหลายคนเลยท่านบอกว่าเฮ้ยกลับมาเนี่ย พี่น้องประชาชนคนไทยก็โอเคนะแต่ว่าหยุดซะอย่ามาเล่นเลยการเมืองอย่านำลูกนำหลานนำครอบครัวญาติมิตรเนี่ยมายุ่งเลยปล่อยให้การเมืองหรือว่าคนในประเทศเนี่ยเขาขับเคลื่อนไปไม่มีนายกไม่มีท่านทักษิณชินวัตรเนี่ยประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็อยู่ได้ตอนที่ท่านไปอยู่ประเทศนอกเนี่ย ประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็อุดมสมบูรณ์ดีนะ ลุงนนท์ก็กินอิ่มนอนหลับนะแต่พอท่านกลับมาตอนนี้เครียดเลย เพราะว่าแต่ละวันนี่มีแต่ข่าวท่านทั้งนั้นพอเข้ามาปุ๊บหนึ่งไม่ยอมติดคุกสอง มีอาการเจ็บป่วย ขึ้นไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมไอ้พวกตำรวจตัวดีไอ้พวกนายแพทย์ตัวดีทั้งหลายแหล่นะครับก็ หลอกลวงประชาชน นะครับมองเห็นแก่ผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละนะครับผมก็ไม่อยากพูดเยอะนะครับ แล้วก็ซูเฮหมิง อย่างไม่ได้เลยงบประมาณ นะครับก็เขียนไม่ครบนะครับแล้วก็คุณเชษฐ์บอกว่าทักษิณกลับมาเมื่อไหร่เขมรเหิมเกริมเมื่อนั้นทุกครั้งทุกเหตุการณ์นะครับมันเหมือนมีการวางแผนกันแล้วนะครับโดยเฉพาะไอ้กรณี MOU ไอ้4344อย่างเงี้ยนะครับผมว่าเสียเปรียบเขมรทั้งนั้นแหละ มันเสียเปรียบเขมรนะครับคุณนัท ลุงครับจริงหรือไม่ที่นายพลทหารเขมรมาขอสัญชาติไทยอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับแต่พอเราจะไป เกาะข้อมูลนำข้อมูลมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเนี่ยมันค้นไม่พบนะครับส่วนมากมันเขียนที่หน้า เฟซหน้าเพจนะครับถามว่ามีข้อมูลชิ้นนี้หลุดเข้ามาในโลกโซเชียลจริงไหมจริงครับแต่ว่าผมยังเจาะไม่ถึงยังหาว่านายทหารของเขมรท่านนั้นคือใครนะครับแต่มีข้อมูลแบบนี้หลุดออกมาถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมอันนี้นะครับจากการคิดวิเคราะห์แยกแยะก็น่าจะเป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าสถานการณ์ในกัมพูชาตอนนี้มันไม่ปกตินะครับไม่ปกติจริงๆ เขมรคนละชั้นกับทหารไทยใช่ครับใช่ครับนะครับแล้วก็คุณปาน นะครับแล้วก็คุณ ณัฐพล ดีครับลุงอย่างนั้นครับแล้วก็คุณมาร์ทบอกว่าเหม็นมันจะได้ยิงรถถังไทยหรือครับจะเจอโดรนไทย เรื่องพวกนี้จริงๆแล้วลุงนนท์ไม่อยากจะพูดนะครับเรื่องโดรนเนี่ยนะครับ ถามว่าตอนนี้มันเป็นแบบไหนเป็นยังไงเอาเป็นว่าตามที่คุณมาร์ทพูดก็แล้วกัน ถ้ามันเกิดการสู้รบจริงเนี่ย เอาเป็นว่าโดรนของฝ่ายไทยเนี่ยบินเต็มท้องฟ้าทางฝั่งของกัมพูชาก็แล้วกันพูดเท่านี้ นะครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเฮ้ยขายข่าวไม่เอานะครับอันนี้เป็นความลับก็แล้วกัน แล้วก็คุณธนากิจเหม็นมันส่งหน่วยลิงลมมาอีกไหมครับนะครับ ก็อันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้นะครับมันลับลวงพราง ฝ่ายไทยก็ต้องสอดส่อง ดูพฤติกรรมของพวกเขาพวกเขาก็คือเขมรก็นะครับต้องส่งหน่วยสอดแนมเข้ามาหาข้อมูลข่าวจากฝั่งไทยเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับมีอยู่นะครับเชลซีนะครับเตรียมตัวเข้ากรุงเทพแล้วครับทนไม่ไหวกับรัฐบาล เดินทางเข้ามาก็มีค่าใช้จ่ายนะครับก็พินิจพิจารณาดู นะครับท่านใดจะเดินทางเข้ามาอันนี้ลุงนนท์ก็ไม่ว่าแต่ ใน เรียกหลายๆครั้งที่ผ่านมานะครับ หนึ่งห้องน้ำห้องส้วมมันอยู่ตรงไหนว่าอาหารการกินมันเป็นยังไงน้ำท่ามันอาบตรงไหนอะไรก็พอสมควรนะ แต่ว่าเหมือนว่าเขา ลงถนนตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มใช่ไหม นะครับก็ใช้เวลาไม่นานแต่ว่ามันจะมีการต่อเนื่องหรือไม่อันนี้เราไม่แน่ใจฝ่ายความมั่นคงเขาก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ กลางปีกบอกว่านายกได้อยู่ต่อเพราะพรรคร่วมรัฐบาล ถึงแม้ว่าจะมีพรรคร่วมรัฐบาลเข้าไปอยู่ต่อแต่ว่านะครับมันก็คือประชาชนส่วนมากเขา เรียกว่าอะไรไม่เห็นด้วยคัดค้านแล้วก็โจมตีแล้วก็ลงถนนมันก็จะ ทำให้พวกนักการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลก็จะค่อยๆทยอยออกมาประมาณนี้ครับ คุณธนชัยตรีเนตรก็ทักทายคุณเชษฐ์บอกว่าฮุนมาเน็ตพูดเหมือนเล่นเกม ก็สงสัยเขา จะเล่นเกมเยอะหรือเปล่านะครับลุงนนท์ก็ไปฟังนะครับข้อมูลมันหลุดเข้ามาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนะครับกว่าลุงนนท์จะนอนเนี่ยประมาณตี 2ตี 3ทุกคืนนะถามว่าเฮ้ยทำอะไรอยู่ก็ไปเกาะติดข้อมูลพวกเนี้ย แต่ในหน้าสื่อหน้าเพจหน้าเฟซของไทยเนี่ยเต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารของกัมพูชา แต่ ทหารของฝ่ายไทยก็ไม่มีใครออกมาพูด นายกรัฐมนตรีของไทยก็ไม่ออกมาพูดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ไม่ออกมาพูด พูดน้อยมาก แต่ว่าทางฝั่งของกัมพูชา นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุนเซนแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาโอ้โหมันพูดได้ทุกวัน เราเนี่ยไม่แก้ต่างเลยปล่อยให้เขายำใหญ่ยำจนเละ เละแล้วเละอีก ไม่มาตอบโต้พี่น้องผมงงเหลือเกินว่าเฮ้ยทำไมไม่นำข้อมูลข่าวสารซึ่งเป็นข้อเท็จจริงเนี่ย มาบอกมาเล่ามาแถลงให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับทราบ ไปทนให้เขาเรียกว่ายังไงพี่น้องยำอยู่ได้ มันยำเราทุกวันทุกวัน ฝ่ายไทยเนี่ยอดทนอดกลั้น แล้วผมก็เห็นมีเขาเรียกว่าอะไรนะครับโฆษกของศูนย์อะไร เกี่ยวกับการดูแลสถานการณ์ชายแดนเนี่ยออกมาพูดบอกว่าไม่ให้สื่อโซเชียลของไทยไม่ให้ทหารไทยไม่ให้ประชาชนคนไทยไปตอบโต้ ในเมื่อเขาป้อนข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ยำใหญ่ประเทศไทยเพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ยทนไม่ได้ พอทนไม่ได้ก็ต้องตอบโต้ ข้อเท็จจริงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนทางรัฐบาลเนี่ยต้องนำออกมา ต้องออกมาแถลงข่าว อย่างเขาบอกว่าทางฝ่ายไทยเนี่ยปิดด่านก่อน มันจริงหรือไม่จริงไทยก็ต้องออกมาตอบโต้ว่าเฮ้ยไทยเนี่ยไม่ได้ปิดด่านก่อนนะพวกมึงเขมรเนี่ยมึงปิดด่านก่อน เขาบอกว่าไทยเนี่ยลุกล้ำอาณาเขตประเทศของเขมรไทยก็ต้องออกมาตอบโต้บอกว่าเฮ้ยกูไม่ได้ ลุกล้ำอาณาเขตของพวกมึงพวกมึงลุกล้ำอาณาเขตประเทศของกู มันต้องออกมาตอบโต้พี่น้อง นะครับแต่ว่าพวกเขาก็ เลือกที่จะไม่ออกมาตอบโต้นะครับปล่อยให้เป็นภาระของสื่อโซเชียลนะครับของสื่อมวลชนประมาณนี้ คุณกุศลลุงนนท์ตัดไฟฟ้าทั้งหมดหรือยัง เรื่องไฟฟ้าในเขมรเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ตัดไฟฟ้าทิพย์ เพิ่งตัดไปกี่จุดอันนี้เป็น คำพูดของโฆษกของ กองทัพไทยเนี่ยคนที่เป็นพระเอกหนัง นะครับที่เล่นเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เขาบอกว่าตัดไฟทิพย์ จริงๆมีการตัดกระแสไฟฟ้าประมาณสัก6จุดนอกนั้นทางฝั่งของกัมพูชาโดยเฉพาะฮุนเน็ตเนี่ย มันหลอกคนไทยไว้อย่างนั้น เนี่ยมันเป็นแบบนี้ คุณจรุนศักดิ์พลไดสงบอกลุงนนท์ใจผมก็ไม่อยากให้สู้รบกันหรอกนะครับแต่ต้องทำให้รู้ซะบ้าง ผลของการมาล้อเล่นกับเราต้องได้รับบทเรียนที่ต้องจดจำไปอีกนะ อันนี้นะครับคุณจรุนศักดิ์ครับ ในแง่คิดมุมมองของลุงนนท์เนี่ย ลุงนนท์เคยผ่านสงครามมา สงครามปราบปรามกวาดล้างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย สงครามกัมพูชา สงครามเวียดนาม ลุงนนท์เนี่ยผ่านมา เห็น ว่าสถานการณ์ของสงครามเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันกดขันจิตใจมันทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยขนาดไหน เห็นทุกภาพถามว่า หิวกระหายสงครามไหมไม่ครับผมก็ไม่อยากให้มีสงคราม แต่ว่าตอนนี้ ทางฝั่งของเขมรของกัมพูชาเนี่ยมันยั่วยุเหลือเกิน มันยั่วยุเหลือเกินเพราะฉะนั้น ผมก็เห็นพ้อง เหมือนกับคุณจรูญศักดิ์บอกว่าต้องสั่งสอนมันซะบ้าง กัมพูชาเนี่ยมันเหมือนเด็กเด็กมันดื้อเด็กมันมึนเด็กมันซน ควรเอาไม้เรียวเนี่ยฟาดมันบ้าง ควรสั่งสอนมันบ้างควรอบรมมันบ้าง ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ คุณธนงศักดิ์นะครับเขมรเอาหน่วยBOH มาโชว์ว่าเป็นหน่วยรบพิเศษ จะเอามาสู้ทหารไทยแต่ความจริงหน่วย BHQ มันรบในป่าไม่เป็นเพราะว่ามันฝึกรบในเมืองเหมือนตำรวจหรือว่ารปภ.และไทยเป็นคนสอนมายังไงก็สู้ไทยไม่ได้ไอ้หน่วย BHQ เนี่ย มันคือองครักษ์พิทักษ์ ฮุนเซน มันคือองครักษ์ พิทักษ์ฮุนมาเน็ต หน่วยนี้เขาฝึกขึ้นมาเพื่อเป็นองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซน ไม่ได้หวังเพื่อเอามาต่อกรกับทหารไทย กัมพูชามีหน่วยรบพิเศษอีกนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วย911ไหม อันนั้นคือหน่วยรบพิเศษแต่ถามว่าไอ้หน่วยรบพิเศษไม่ว่าจะไอ้ BHQ หรือว่าไอ้หน่วยรบพิเศษ911อะไรก็แล้วแต่พวกเนี้ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษจากไทยทั้งนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือหน่วยรบพิเศษจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่จริงลุงนนท์พูดเกินไป เถียงมา ข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในช่วงสงครามที่เวียดนามยึดกัมพูชาเนี่ย ทหารของกัมพูชาของเขมรเนี่ยมันสู้ทหารเวียดนามไม่ได้ หน่วยรบพิเศษของไทยเนี่ยเอาไปฝึกที่ค่ายปักธงชัยเอาไปฝึกที่รบพิเศษปากช่องเอาไปฝึกที่น้ำพุง เอาไปฝึกที่ ลพบุรีเอาไปฝึกที่พิษณุโลก เราเกื้อกูลเราดูแลอยู่อันไหนที่ความรู้ไม่ถึงเนี่ยเรานำมาสอนเรานำมาทำให้เขาได้มีความรู้แล้วกลับไปต่อสู้กับทหารเวียดนามไอ้พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น BHQ หรือว่า หน่วยรบพิเศษ911ของกัมพูชาพวกนี้นะครับมันเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหน่วยรบพิเศษของไทยทั้งนั้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นไปเอาลูกศิษย์มาต่อกรกับก็เรียกว่าครูบาอาจารย์นะครับแค่คิดพวกมึงก็ทำไม่ถูกแล้ว พูดง่ายๆไอ้หน่วยเนี้ย มาเจอกับพวกสารพันอย่างพวกลุงนนท์เนี่ยจบ นะครับจบ เรื่องยุทธวิธีเนี่ยไม่ต้องห่วงเรามีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญเรื่องของการสู้รบในผืนป่าภูเขา สูงเสียดฟ้า เราก็ยึดมาแล้ว ในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะแยะหลายยุทธการ ไม่ว่าจะอยู่ในหุบเหวอยู่ในถ้ำผอคอในพื้นที่เขาค้อหล่มสักเพชรบูรณ์พวกนี้ เราปราบปรามมาแล้ว นะครับดอยผามงดอยผามนเขาช่องชงเขาช่องช้างทางตรงทางใต้เราไปจัดการมาเรียบนะครับเพราะฉะนั้น แต่ว่าพวกลุงก็เรียกว่า ถูกปลดประจำการแล้วนะครับค่ายปักธงชัยก็ถูกยุบไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 แล้ว ก็มีน้องๆทหารพรานกองทัพภาค 1 2 3 4นะครับก็ปฏิบัติภารกิจ หลักสูตรยุทธวิธีเนี่ยไม่ต่างกันโดยเฉพาะกรมทหารพรานที่ 26เนี่ยนะครับก็เป็นทหารพรานจู่โจม นะครับหลักสูตรเดียวกับพวกลุงนนท์ พวกลุงนนท์เนี่ยนะครับก็คือฝึกหลักสูตรฐานพรานจู่โจมมานะครับการรบในป่าในภูเขาเรียนรู้ในเรื่องของสงครามทุ่นระเบิดอาวุธศึกษาต่างๆเนี่ยพวกลุงนนท์เนี่ยเรียนรู้มาหมดนะครับ แล้วก็กลางปีกบอกว่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไฟฟ้าน้ำมันเขมรตัดเองก็ใช่ไง เรื่องพวกนี้ถามว่าใครไปบังคับใครไปขู่เข็นมันแรงงานต่างด้าวถามว่าไทยเนี่ยผลักไสไล่ส่งให้กลับประเทศไหมไม่ ทางฮุนเซนเป็นคนเรียกให้ประชาชนคนของเขากลับหวังจะให้ประเทศไทยล่มสลายไม่มีแรงงานปรากฏว่าทางฝั่งของลาวเนี่ยเขานั่งหัวเราะอยู่ต่อสายเข้ามาที่ไทยบอกว่าทางฝ่ายลาวยินดีนำแรงงานเข้ามาสนับสนุนการใช้แรงงานในสถานประกอบการในประเทศไทยนั่นเห็นไหม ทางเขมรเนี่ยยังไม่รู้นะว่าลาวเนี่ยเขาก็ไม่เอาเขมร เพราะว่าอะไร บริเวณสามเหลี่ยมมรกตเนี่ยทางทหารของเขมรเนี่ยเขาไม่บีบลาว ลาวเนี่ยเขาไม่ชอบเขาก็อ้างว่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวก็เป็นของเขาเหมือนกันแต่เขมรบอกว่าเฮ้ยพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตเนี่ยมันเป็นของเขมรไม่ใช่ของไทยไม่ใช่ของลาวของเขมรคนเดียว เห็นไหมสันดานมันพี่น้อง คุณกิติศักดิ์ลุงนนท์สุดยอดครับขอบคุณมากครับผม คุณทวีพงศ์สวัสดีทักทายมาฟังก่อนนอนครับผมนะครับก็ มาพูดคุยกับพี่น้องแล้วก็คุณ เต่าลาใช่ไหมปล่อยไว้นานมีแต่ผลเสียยันลูกหลาน นะครับลุงนนท์คิดว่าถ้าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับคงไม่นานเพราะว่าท่านแม่ทัพภาคที่2อยู่ในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่2ดูแลบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลเพราะฉะนั้นเรื่องที่ทหารของเขมรเนี่ยมันลุกล้ำอาณาเขตของประเทศไทยถามว่าแม่ทัพภาคที่2รองแม่ทัพภาคที่2ไม่รู้เนี่ยเป็นไปไม่ได้พี่น้องเขาเห็นแต่เขาไม่พูด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความลับแต่บังเอิญลุงนนท์เนี่ยนะครับสทรก็คือเสือกทุกเรื่องเหมือนกัน ไปล้วงข้อมูลเขามา กรณีที่ บอกว่า เขมรลุกไทยจากนั้นไปจัดสรรนะครับที่ดินเนี่ยทำเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็ขายให้จีนเทา นะครับอยู่ในพื้นที่ทางเอาเป็นว่าจังหวัดสุรินทร์ก็แล้วกันนะครับหรือประมาณนี้คุณยายดวงพรสวัสดีครับลุงครับผมนะครับแล้วก็คุณ ชยานันท์นะครับมันไม่มีโนแมนแลนด์มันมีแต่พื้นที่อธิปไตยของไทยไม่มีพื้นที่ทับซ้อนตามที่นายภูมิธรรมพูดไม่มีครับไม่มีนะครับเดี๋ยวสมัยลุงนนท์ไปอยู่เนี่ยทหารเขมรมาอยู่ข้างล่าง นะครับเขาเอื้อนว่าเขมรตำพี่น้องนะครับเล่าพี่น้องได้ฟัง แล้วก็คุณซาโบสวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับ แล้วก็คุณธนงศักดิ์นะครับบอกว่าตอนนี้พวกนายพลเขมรเริ่มหลอนแล้วเพราะทำอะไรไทยรู้หมดโหพี่น้องนะครับผมอยากจะบอกนะครับอยากจะพูดว่าที่มันบินอยู่เหนือ เขาเรียกว่าท้องฟ้าเป็นหมื่นหมื่นฟิตเนี่ยนะครับให้มองไปถึงดาวเทียม ถามว่าไทยมีไหม เป็นความลับไหมทางฝั่งของเขมรมันก็รู้ว่า มีดาวเทียม สอดแนมไหม อันนี้เรารู้ไม่จริงแต่ว่าเอาเป็นว่ามีก็แล้วกัน โดนล่ะ โดนสังหารมีไหมเอาเป็นว่ามีก็แล้วกันแต่เรารู้ไม่จริงไม่พูด โดนสอดแนมมีไหม มีแต่ว่าผมก็รู้ไม่จริงผมก็ไม่พูด ให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเขาพูดก็แล้วกันเอาเป็นว่าเรามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะถล่มมันก็แล้วกัน คุณธนงศักดิ์บอกว่า แล้วก็คุณ ชยานันท์นะครับบอกว่ามันบุกรุกดินแดนเข้ามายังจะบอกว่าเขมรเขาไม่ต้องการสงคราม ที่ ทหารเคลื่อนกำลัง ลากรถถังเข้าไปอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ย ถามว่าถ้าพวกทหารเนี่ยนะครับแม่ทัพภาค2ภาค1ผบ.ทบ.ถ้าเขาไม่มีข้อมูลพวกนี้ผมถามว่าเขาจะเอารถถังไปทำอะไรเขาจะลากปืนใหญ่ไปทำอะไร เขาจะส่งทหารจำนวนมากเข้าไปตามตะเข็บชายแดนไปวางกำลังในพื้นที่เขาจะทำทำไม เพราะฉะนั้นเขาต้องมีข้อมูลข่าวสารหลายๆอย่าง นักการเมืองไม่มีโอกาสได้รู้ แต่ว่าผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองหลายๆท่านเนี่ย น่าจะรู้ แต่ว่าอย่างพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่รู้หรอก เพราะว่าถ้ารู้เขาจะไม่มาพูดแบบนี้ นะครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับทางทหารเขารู้หมดถ้าไม่รู้เนี่ยเขาจะเอาปืนใหญ่ไปทำไมจะลากรถถังไปทำไมเพราะฉะนั้น ตอนนี้นะครับ มันอยู่ที่ว่าทางเขมรเนี่ยมึงจะยอมไหมจะถอนกำลังออกจากพื้นที่ไหม ถ้าบอกว่าอยากจะคุยกันเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้พวกมึงคุยนะให้เขมรคุยนะแต่ว่าเนี่ยเนินเนี้ยมึงต้องถอนนะเนินนี้มึงต้องถอนนะบริเวณนี้มึงต้องถอนนะเนิน538บุรีรัมย์ช่องโอบกช่องจันทร์กระทบเพชรพวกนี้มึงต้องถอนออกหมดนะ บริเวณปราสาทตะเมินทมตาควายเนี่ยพวกมึงต้องถอนนะ ช่องอะไรอ่ะพี่น้องกาบเชิงอ่ะช่องจอมึงต้องถอนนะ มีอีกหลายพื้นที่พวกมึงต้องถอนนะเนี่ยตอนนี้ทหารเขากำลังเล่นเกมนี้อยู่ เขาเปิดโอกาสให้คุยเขาไม่ยิงเขากดดันอยู่อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ามึงอยากคุยกูก็จะคุย นะครับประมาณนี้แหละ แต่ว่าคุยแล้วเนี่ยพวกมึงต้องถอนออกจากพื้นที่นะ เพราะว่าข้อมูลข่าวสารตอนนี้ไอ้ลุงนนท์เนี่ยมันรู้หมดแล้วว่าพวกมึงนี่ลุกล้ำอาณาเขตเข้ามาจุดใดบ้างเนี่ยไอ้ลุงนนท์กับไอ้ขุนกะเพราเนี่ยมันรู้หมดแล้ว ประมาณเนี้ยพี่น้องนะครับ แล้วก็คุณส่งชายนะครับแล้วก็ส่องปีกคุณกลางปีกว่าผมเคยเห็นหน่วยรบไทยที่เตรียมพร้อม24ชั่วโมงสภาพร่างกายแข็งแกร่งมากโอ้โหทหารไทยไม่ต้องห่วงวิ่งทุกวัน นะครับตอนนั้นลุงนนท์อยู่ตื่นเช้า 5:30 นี่วิ่ง 4:30 นี่วิ่งกลับมาทำอะไรเล่นพีที นะครับแบบนี้ทุกวันอาวุธปืนยกขึ้นมาอาก้าหนัก5กิโลเนี่ย1 2 3 1 1 2 3 1พวกนี้ใช้หมดเลย นะครับเพราะฉะนั้น ทุกภาพเหตุการณ์จำได้ นะครับแล้วก็คุณโอเรสมีนะครับก็ทักทายคุณสัตราวุธ ดีกระโทกนะครับแล้วก็คุณชนัญญาบอกว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวนายกเราก็เสียเปรียบแน่เพราะฮุนเซนมันรู้จักทักษิณดี มันเดาทางเกมการเมืองนะครับทางเขาก็เดาทางเราออกนะครับแต่ผมมองว่าสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ทหารเนี่ยต้องกดดันทางเขมรอย่างหนัก ให้ทหารเขมรเนี่ยมาเจรจาแล้วก็จะต้องบอกว่าเฮ้ยพวกคุณต้องถอนนะ เพราะว่าตอนนี้โลกโซเชียลเนี่ยมันรู้ไปหมดแล้วว่า เขมรเนี่ยมันมายึดบริเวณใดบ้าง ถามว่าผมเคยเข้าไปในพื้นที่ไหมอันนี้บอกพี่น้องทุกๆว่าในอดีตผมเคยอยู่ในพื้นที่ทั้งหมด แต่ว่าหลังจากออกมานั่งทำสื่อโซเชียลเนี่ยไม่ได้เข้าไปในพื้นที่แต่ว่าสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผมกับพี่น้องในพื้นที่เนี่ยมันก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นแหล่งข่าวของผมอดีตทหารพรานต่างๆที่ประจำการอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยผมก็มีอยู่ เพราะฉะนั้นข้อมูลของผมเนี่ยไม่มั่วนะครับ แล้วก็ด้ามขวานลอยลมบอกว่าความลับทางทหารคือชีวิตของทหารตามชายแดนใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับเราก็ต้องปกปิด เห็นไหมลุงนนท์ไปที่ ปราสาทตะวันทมลุงนนท์เคยนำข้อมูลข่าวสารทางทหารออกมาพูดไหมว่าเฮ้ยฐานปฏิบัติการฐานพรานมันตั้งอยู่ตรงนี้นะฐานราบมันอยู่ตรงนี้ฐานมาบกมันอยู่ตรงนี้ลุงนนท์พูดไหมไม่พูดลุงนนท์ไปปราสาทตาควายเห็นทหารตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ทั้งสองฝากฝั่งของเส้นทางลุงนนท์พูดไหมไม่พูด มีร้อยไหนอยู่บ้างตรงนั้นลุงนนท์พูดไหมไม่พูดกองร้อยฐานพรานอยู่ตรงนั้นมี2กองร้อย พูดไหมไม่พูดมีฐานราบฐานม้าอยู่ในพื้นที่พูดไหมไม่พูดมีปืนใหญ่อยู่ไหมลุงนนท์ไม่พูดนะ นะครับเดี๋ยวเพราะฉะนั้นอันไหนช่วยกันปกปิดได้ลุงนนท์ก็ช่วยกันปกปิด คุณจิราพรแต่ที่เสียดายมากสายบริหารของเราเป็นไส้ศึกนั่นสินะครับอันนี้ก็ แล้วแต่ทางผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเขาจะ ไปว่ากันเพชรทนายสวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับนะครับจิราพรบอกว่าทำให้บ้านเราอ่อนแอมากๆอันนี้ก็จริงคุณอำนาจแจ่มศรีนะครับแล้วก็คุณชยานันท์นายกคือจุดอ่อนของไทยนายกบอกดิฉันไม่ได้อะไรและไม่ได้ทำอะไรเสียหาย อันนี้ก็ให้เป็นเขาเรียกว่าจิตสำนึกของเขาก็แล้วกันนะครับ คุณจินะครับแล้วก็คุณมาร์ทบอกว่าทำไมปล่อยเขา ไม่ดำเนินการผลักดัน คือสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนลุงนนท์เนี่ยเจอข้าศึกในระหว่างออกลาดตระเวนเนี่ยนะครับก็ซัดกันเลยแต่ว่าหลังจากที่มี MOU 43 เนี่ย บางครั้งบางโอกาสทหารของฝ่ายไทยเนี่ยเดินเคียงคู่กับทหารของกัมพูชาลาดตระเวนร่วมกันนะครับ มีคนเข้าไปตัดไม้ทำลายป่า ในพื้นที่ที่เขาบอกว่าพื้นที่ทับซ้อนทหารของกัมพูชากับ ทหารของฝ่ายไทยเนี่ยไปร่วมกันประสานงานจับพร้อมกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนว่าเฮ้ยดีไปหมด แต่สิ่งที่ สื่อโซเชียล สื่อหนังสือพิมพ์สื่อโทรทัศน์ไม่รู้คือในผืนป่าบริเวณตะเข็บชายแดนไทยบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานี มีขบวนมอดไม้ ในพื้นที่แถบนั้นไม่เคยมีใครพูดใช่ไหมว่า มันเป็นดงไม้พยุง ตั้งแต่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีแถบช่องพระบาลัยแถบกาบชงกาบเชิงขึ้นไปอุบลราชธานีเป็นดงไม้พยุงครับ ถามว่า ผู้มีผลประโยชน์จากฝ่ายไทยกับ ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาฮั้วกันไหมเขามีผลประโยชน์ร่วมกันไหม ถ้าผมบอกว่าไม่มีพี่น้องจะเชื่อไหม ถ้าเป็นผมผมบอกว่าผมไม่เชื่อ ผลประโยชน์พวกนี้ ไม้พยุงเนี่ยแพงไหมอ่ะพี่น้องว่า ถ้านำไม้พยุงเข้าจาก ตะเข็บชายแดนเข้ามายังอาณาเขตของประเทศไทยแน่นอนพวกคุณผิดกฎหมายจะต้องถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกเจ้าหน้าที่ทหาร ทำการไล่ล่าจับกุม แต่ว่าถ้ามันหลุดเข้าไปยังฝั่งของเขมรถ้ามีนายทหารเขมรนายทหารชั้นผู้ใหญ่ มีข้อมูลข่าวสารด้วยว่านายทหารชั้นผู้ใหญ่ระดับสูง ทำการค้าไม้พยุงร่วมกับ ประชาชนคนในพื้นที่ทางฝ่ายไทยด้วย แต่เป็นใครอันนี้ก็ขอปกปิดเป็นความลับก็แล้วกัน มีชื่อไหมมีสิครับ นะครับอยู่ตรงไหนมีครับนะครับอยู่โนนสูงอยู่ บ้านกุดเชียงมนบ้านแก้งเหลืองหรืออยู่ตรงไหนวะมีชื่อก็แล้วกัน นะครับเอาเป็นว่ามีชื่อแต่ว่าก็เคยเตือนบอกว่าเฮ้ยถ้าเบาได้เบานะเพราะว่าพวกเองเนี่ยอย่าเข้าไปเพ่นพ่านใกล้ๆหน่วยทหารฐานทหารนะ ตอนนี้หน่วยความมั่นคงเนี่ยเขากำลังดูพฤติกรรมดูนิสัยพวกเองอยู่นะ5-6 คนที่เห็นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่ให้เข้าไปหาของป่าไม่ให้ไปเก็บเห็ดไม่ให้ไปหาหน่อไม้แต่พวกมึงก็เดินลัดเลาะไปเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถวค่ายทหารนั่นน่ะตอนนี้เขารู้แล้วนะ หยุดได้พวกมึงหยุดนะ ประมาณนี้ขู่ไว้ก่อน คุณจิรพรนะครับ14กำลัง15 16ครั้งเวรกรรมค่ะไว้งั้น นะครับแล้วก็คุณชนัญญา คุณ ชยานันท์บอกว่าเขาเข้ามาปลูกบ้านเรือนในพื้นที่ไทยเป็น10 ปีแต่เราทำเฉย นะครับ คือบางครั้งบางโอกาสเนี่ยนะครับ ผมจะเล่าให้พี่น้องได้ฟัง สมัยที่ ฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยไปอยู่ภาคเหนือ ฐานปฏิบัติการตั้งอยู่ข้างล่างบนหมู่บ้าน บริเวณตะเข็บชายแดนไทยซึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ก้ำกึ่งว่าเฮ้ยเป็นชาวเขาเป็นกะเหรี่ยงเป็นพวกมูเซอร์ดำ เราเนี่ยก็คือฐานไทยเนี่ยขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปได้ แล้วในหมู่บ้านเขาทำอะไร ทหารไทยเนี่ยนะครับ ระหว่างว่างเว้นภารกิจก็ขึ้นไปเอาหนึ่งเฮ้ยทำอะไรกันปั๊มยาบ้าปึ๊ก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 ปั๊มยาเสพติดผลิตยาเสพติด ถามว่าผู้บังคับบัญชารู้ไหมเขารู้แต่ว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย มันอยู่นอกอาณาเขตของประเทศไทยไม่สามารถลุกล้ำ เข้าไปในพื้นที่ของเขาได้ ทีนี้ที่สำคัญสุดๆไม่มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาบอกว่าเปิดแผนยุทธการปราบปรามกวาดล้างนะทหารไทยทำไม่ได้นะมันต้องมีแผนยุทธการมันต้องฟังคำสั่งจากเขาเรียกว่ากองทัพภาค ต้องฟังคำสั่งจากกองทัพภาคจากผบ.กองกำลัง อย่างกองกำลังนเรศวรใช่ไหมในพื้นที่เนี่ยนะครับต้องสั่งการไปที่หน่วยทหารว่าเฮ้ยวันนี้ปฏิบัติภารกิจปราบปรามกวาดล้างยาเสพติดในพื้นที่ ทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์พร้อมแล้วนะครับออกปฏิบัติปราบปรามกวาดล้างหมู่บ้านนั้นโน่นนี่นั่นจับได้เอามาแถลงข่าวแต่อยู่ถ้ามึงไปเจอนะ ไปจับไม่ได้ ประมาณเนี้ย ถามว่าทำไมจับไม่ได้ก็ผู้ใหญ่ไม่สั่ง พอเขาไม่สั่งเขาเรียกว่าเสือกนะ ประมาณนี้ นะครับอย่างกรณีนี้นะครับผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองผู้บังคับบัญชาเขาไม่สั่ง ปล่อยปละละเลย หูหนวกตาบอด ทีนี้ทหารชั้นผู้น้อยอาสาสมัครถามว่าทำอะไรได้ทำไม่ได้ บ่อนในบ้านในเมืองเนี่ยถามว่าผม รู้จักกับผู้ใหญ่หลายๆคนผมก็ตัดพ้อต่อว่าเฮ้ยบ่อนอยู่ตรงเนี้ย ตำรวจก็เห็นทหารก็เห็นหน่วยความมั่นคงก็เห็น ทำไมไม่จับ ผู้ใหญ่บอกว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยมันไม่ได้นะ หรือถามว่าทำไมมันไม่ได้ก็ในเมื่อมันตั้งบ่อนมันผิดกฎหมายชัดๆมันชนต่อนะไอ้คนที่จับนี่ซวยนะแน่ เห็นไหม เพราะฉะนั้น บางครั้งบางโอกาสผมก็บอก เขาเรียกว่า หลายๆคน เห็นหมดทุกเรื่องก็ไม่ดีแต่ถ้ามันหนักหนาสาหัสสากรรจริงๆเนี่ย จะทำยังไงในความรู้สึกของเขาเรียกว่านายทหารชั้นผู้น้อยตำรวจชั้นผู้น้อย เห็นไหมเขาเห็น แต่ทำไม่ได้ถามว่าทำไมทำไม่ได้พอทำก็กลายเป็นเสือกแล้วก็โดนไง โดนยังไงหนึ่งย้ายสองคุมขังใช่ไหม นั่นประมาณนี้ คุณมนัสนะครับแล้วก็คุณจิราพรบอกโกหกทั้งนั้นมาหลายปีอย่างน้อย30ปีว่าอย่างนั้น ก็ตรงนั้นก็ว่ากันไปเนาะนะครับ แล้วก็เยอะนะครับ คุณเพชรทนายบอกเขมรยิงมาเรายิงตอบก็ขอให้มันเปิดฉากยิงเถอะนะครับไทยเนี่ยเขาซัดแน่นอน มันจะมาตั้งคาสิโนถ้าไทยไม่ผลักดันคนไปเล่นก็จะ คนไทยนี่แหละครับผมใช่ครับนะครับกลางปีบอกว่าให้สร้างคุกสำหรับทหารเขมรไว้ หน่วยไหนของมันล้ำเข้ามาชายแดนตาม แผนที่1:50,000ให้ใช้กำลังมากกว่าล้อมจับ จับมาขังไว้ไม่ต้องใช้เสียงปืนแล้วค่อยเจรจาก็ดี